ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีสมัคร Apple ID สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับจะมีอีเมลครับ อีเมลที่ใช้งานได้จริง ที่เราสามารถล็อกอินเข้าไปดูอีเมลได้ปกตินะอพอเรามีอีเมลแล้วไม่ว่าจะเป็นของ Hotmail ของ Gmail ของอะไรก็ช่างเยอะแยะ Yahoo ก็ได้อพอเรามีอีเมลแล้ว สิ่งที่ต้องมีต่อไปคือ หนึ่ง บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะครับ ถ้าเรามีบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตเนี่ยเราสามารถสมัครได้จากเมนูตั้งค่าแล้วก็เมนู iTunes Store และ App Store ตรงนี้นะครับ เข้าไปเราจะกดสร้าง Apple ID ใหม่ได้ แต่เมนูตรงเนี้ยเราจะต้องมีบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต ขึ้นมายืนยันด้วยเวลาเราสมัคร แต่ถ้าเราไม่มีเราทำยังไงเราทำ เราก็เข้าผ่านเมนู App Store ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หาโหลดแอปที่มันเป็นแอปฟรีนะครับสักแอปหนึ่งดูจากอันดับยอดนิยมก็ได้นะครับ ผมจะลองเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เค เค Box อ่าแล้วก็ติดตั้งนะครับ กดที่ฟรีแล้วก็กดที่ติดตั้ง มันก็จะถามให้เราใส่ Apple ID ตอนนี้เรายังไม่มี Apple ID เราก็เลือกเป็นสร้าง Apple ID ใหม่นะครับ พอกดสร้างแล้วก็มันจะให้เลือกประเทศนะครับ สำหรับประเทศที่เลือกเนี่ย ถ้าเราเลือกเป็นประเทศไทยเราจะมองเห็นแอปที่ขายทั่วโลกกับแอปที่ขายเฉพาะในประเทศไทยบางแอปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นอเมริกา เราอาจจะมองไม่เห็นแอปบางตัวที่ขายเฉพาะในประเทศไทยนะครับ อันนี้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็กดถัดไป ก็จะเจอหน้าสำหรับข้อตกลงเงื่อนไขการใช้งานอะไรเงี้ยครับ ก็กดยืนยันนะครับ อ่า ก็จะมีหน้าที่สำหรับกรอกข้อมูลเยอะแยะมากมายขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น step นะครับสำหรับอีเมล อ่าเราก็กรอกอีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปเช็คเมลได้อ่านเมลได้นะครับ แล้วก็ใส่เมลลงไป อันนี้ผมผม copy นะ มันก็เลยเร็วหน่อย พอถึงรหัสผ่านนะครับ จะมีข้อจำกัดหลายอย่างที่เขาบังคับเราให้ทำตามนะครับ เพื่อที่รหัสผ่านของเราจะได้มีความปลอดภัย จะได้ไม่มีคนมาแฮ็กเราได้นะครับ ข้อจำกัดของเขาคือต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีมีตัวเลข แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์เล็กผสมกันนะครับอืมแล้วก็ต้องไม่ใช้ตัวอักษรเดียวกันติดกัน สาม ตัวนะครับอืมอันนี้ผมจะยกลองลองยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมใช้ A เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ ภาษาอังกฤษตัวเล็กปนกัน อ่า เป็นเท่าไหร่ละ เป็นห้าตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขอีกสามตัว หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงยืนยันคือต้องพิมพ์เหมือนข้างบน ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ภาษาอังกฤษตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลข อ่า ครบแล้วนะครับ แปดตัว ทีนี้ตรงคำถาม คำถามเนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาเราลืมรหัส เวลาเราลืมรหัสเราแจ้งลืมรหัสเขาจะต้องถามคำถามเรา แล้วเราก็ต้องตอบให้ได้ตอบให้ถูก เพื่อที่เขาจะได้ ให้เรารีเซ็ตรหัสใหม่ได้นะครับ คำถามเนี่ยเขาจะมีให้เลือก เราก็ตอบไปตามความจริงหรือตามที่เราจำได้ก็ได้นะครับ อันนี้เราเราจะต้องเลือกจากคำถามที่เขามีให้คือเพื่อนสนิทสมัยวัยรุ่นชื่ออะไร อ่า ผมลองเลือกอันนี้ ผมก็ใส่คำตอบเป็น อ่า ชื่ออะไร เพื่อนผมชื่ออะไร เยอะเลย อ่า น้ำ อ่า แล้วก็เลือกคำถามต่อไป คืองานในฝันของคุณคืออะไร หนังสือเด็กเล่มโปรดของคุณคืออะไร เลือกมาสักหนึ่งคำถามนะครับ อันนี้ ชื่อในวัยเด็กของคุณชื่ออะไร อ่า ผมก็ใส่เข้าไป อ่า แล้วผมก็พิมพ์คำตอบ อ่า แล้วก็เลือกคำถามข้อถัดไป อ่า เลือกมาสักหนึ่งข้อ แล้วก็พิมพ์คำตอบ อ่า โอเค พอใส่ตรงคำถามเสร็จ อ่า เราก็จะมาเจออีเมลเพื่อขอความช่วยเหลือ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้า ถ้าเรามี อ่า อีเมลพ่อ อีเมลแม่ อีเมลเพื่อนที่เราไว้ใจได้ เราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ เพื่อที่จะเวลาเราลืมรหัสผ่าน แล้วเราตอบคำถามการลืมที่เรากรอกไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ เราก็สามารถให้เขาส่งข้อมูลมาที่อีเมลสำรองที่เราใส่ไว้เนี่ย เพื่อให้เขาส่งมาให้เราเพื่อที่เราจะได้ขอรหัสใหม่ได้นะครับ อ่า อันนี้ขอเว้นไว้ผมจะไม่ใส่ แต่ถ้ามีแนะนำให้ใส่นะ เพราะว่าถ้าเราลืมเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้จริงๆ อืม ถัดมาก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้ใส่ให้ตรงนะ จะได้จำได้ อ่า ผมจะลองใส่เป็น อ่า เดี๋ยวนะ จำวันเกิดตัวเองไม่ได้ อ่า ส่วน วันเดือนเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาแต่ปีเกิดเนี่ย เราจะต้องใส่เป็นปีคศไม่ใช่พศนะครับอืมถ้าใครคำนวณปีคศของตัวเองปีเกิดของตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็ให้เอาพศเกิดลบ ห้าสี่สามนะครับอืมก็จะเป็นปีคศ อืมอย่างผมเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ลบห้าร้อยสี่สิบสามก็จะเป็นหนึ่งเก้าแปดแปดอ่า ก็ใส่ ใส่เข้าไปแล้วก็ อันนี้จะเป็น ให้เลือกรับสมัครรับข้อมูลอะไรอย่างนี้แล้วก็เปิดไว้ก็ได้นะครับเผื่อเขามีอะไรใหม่ๆก็จะได้ส่งมาให้อืมแล้วก็กดถัดไป พอกดถัดไปเสร็จอ่ามันก็จะมี หน้าขึ้นมาให้เราเลือกให้เรากรอกข้อมูลวิธีการ จ่ายเงินซื้อแอปอ่า สำหรับคนที่มีบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะครับอันนี้เราจะไม่กรอกเพราะเราไม่มีเราก็ เลือกตรงไม่มีให้มันขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ รหัส gift card อันนี้สำหรับ บางประเทศเขาจะมี บัตร iTunes Gift Card ขายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีไม่มีบัตรเครดิตด้วยไม่มีบัตรเดบิตด้วยเราก็สามารถซื้อการ์ดมาเติมได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น สำหรับกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้เราก็จะ อันนี้กรอกตามจริงก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมลองให้ดูผมก็เลยจะไม่กรอกตามจริงนะครับ ตรงชื่อเนี่ยต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ที่อยู่นี่ใส่ตามจริงหรือไม่ตามจริงก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีก็คือกรอกให้มันเป็นตามจริงทั้งหมดนะครับ เบอร์โทรใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับเป็นเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเป็นเบอร์มือถือเราก็อาจจะพิมพ์ ตัดศูนย์ตัวหน้าแล้วก็พิมพ์หกหกใช่ไหมครับแล้วก็เป็น แปด แล้วก็เป็นเบอร์โทรเรา อ่า ครบสิบตัวนะครับ แล้วก็กดถัดไป อ่า อันนี้ ต้องใส่ชื่อเมืองเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อ่าพอเรากรอกข้อมูลครบแล้วกดยืนยันกดถัดไปครบแล้วเขาก็จะส่ง ส่งอีเมลกลับไปให้เราที่เมลที่เรากรอกนั่นแหละ อืมแล้วก็กดเสร็จก่อนนะครับ อืมพอกดเสร็จแล้ว อ่าเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ Apple ID แต่เรายังจะใช้ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ยืนยันนะครับ แล้วก็ ต้องไปกดเราก็กดยกเลิกไปก่อนนะครับแล้วก็ไปที่อีเมลของเรา คือ อ่าอาจจะเข้าไปทางเว็บนะครับ เปิด Safari นะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ถ้าอย่างผมใช้ Hotmail ผมก็เข้าไปที่ hotmail ดอท คอม แล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ อ่า พอล็อกอินเรียบร้อยมันก็จะเข้าไปที่กล่องจดหมายเราก็จะเจอเมลของ Apple ส่งมาอย่างนี้นะครับตรวจสอบยืนยัน Apple ID ของคุณอย่างนี้ อืม แล้วเราก็จะเจอ พอกดเข้าไปดูก็จะเจออย่างนี้นะครับก็แล้วก็กดที่ตรวจสอบยืนยันตอนนี้อ่า มันก็จะ พาเราไปหน้าสำหรับ กรอก Apple ID ที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็ใส่อีเมล ที่เราสมัครไปเมื่อกี้เลยแล้วก็รหัสผ่าน อ่า พอใส่รหัสครบแล้วเราก็กดตรวจสอบยืนยันอีเมล อ่าโอเคพอขึ้นอย่างนี้แล้วแสดงว่าเราสมัคร Apple ID เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปดูที่ กลับไปดูที่เมนู App Store นะครับ อ่าแล้วก็ลองโหลดแอปดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเด้งให้เราใส่รหัสเหมือนเดิมแล้วก็ใส่รหัสของเราเข้าไปนะครับ อ่าพอใส่เสร็จแล้วกดยืนยันมันก็จะโหลด อ่ามันก็จะเริ่มโหลดแล้วครับ ถ้าพอเริ่มโหลดอย่างนี้แล้วแสดงว่า เรา ทำสำเร็จแล้วเราสมัครเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ได้เลยนะครับ อ่า Apple ID เนี่ยพยายามอย่าลืมนะครับถ้าเราแบบ ถ้าเราเปิดใช้ iCloud แล้วเราลืม Apple ID เนี่ย มันอาจจะทำให้โทรศัพท์เรากลายเป็นที่ทับกระดาษได้นะครับเพราะถ้าตรง iCloud เปิดไว้เนี่ยมันจะปิดไม่ได้เลยนะครับถ้าเราจะต้องเวลาเราจะปิดเนี่ยเราจะลบบัญชีตรงเนี้ย เราจะต้องใส่รหัสให้ได้ไม่งั้นมันจะล็อก iPhone เราให้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ทางที่ดีคืออย่าลืมเด็ดขาด Apple ID อ่าแอปเราแอปที่เราโหลดเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วแสดงว่าโอเคแล้วเราก็เอาแอปของเราเนี่ย Apple ID ของเราเนี่ยไปใช้ครั้งต่อไปได้ เรียบร้อยเลยไม่ต้องสมัครใหม่แล้ว